สวัสดีค่ะ ชื่อวิยดาสนอสัน ชื่อเล่นชื่อตู่ค่ะ เป็นอาจารย์สอนนักศึกษารังสีเทคนิค คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ก่อนมาเชื่อพระเจ้าเป็นคนที่เป๊ะค่ะ เคร่งเครียดแล้วก็มีวินัยมากๆ ทำให้นักศึกษาของเราที่เราดูแลค่ะ เครียดไปด้วย แล้วก็ต้องทำทุกอย่างตามใจเรา มีความคาดหวังกับนักศึกษาสูงมาก กลายเป็นว่าทำให้เราสร้างกฎเกณฑ์มากมายให้กับนักศึกษาของเราค่ะ reaction ของนักศึกษาค่อนข้างกลัวค่ะ แต่เขาจะทำตามแบบกลัวๆ ตู่มารู้จักพระเจ้าเพราะว่าคุณครูที่สอนว่ายน้ำชวนมาค่ะ มาโบสถ์ครั้งแรกก็ได้เข้ากระบวนการชั้นเรียนแห่งชีวิตเข้า DT1 DT2 ค่ะ เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไร อย่างแรกคือเรื่องของความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตค่ะ reaction ของนักศึกษาเปลี่ยนมากๆเลยค่ะ บรรยากาศในห้องมันไม่ตึงเครียด แล้วก็เขาก็จะแปลกใจว่าอาจารย์ไปทำอะไรมา คือยิ้มได้ง่ายขึ้น แล้วก็ยืดหยุ่นมากๆ ช่วงเวลาปีแรกที่มาเชื่อพระเจ้าอะค่ะ พระเจ้าก็อวยพรให้เราได้มีโอกาสไปสอนหนังสือที่มหิดล ได้ไปสอนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็ได้ไปสอนที่มหาวิทยาลัยนเรศวร เป็นการอวยพรที่พระเจ้าขยายเขตแดนการงานของเรา รวมถึงพระเจ้าให้โอกาสในการที่จะไปเข้าร่วมเป็นอนุกรรมการในสาขาวิชารังสีเทคนิคด้วย จริงๆ โดยหน้าที่การงานของการเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเราต้องจบปริญญาเอกตามคุณสมบัติของอาจารย์มหาวิทยาลัย ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะเรียนปริญญาเอก แล้วก็อธิษฐานขอพระเจ้าให้เราได้รับทุนการศึกษา เริ่มเรียนปริญญาเอกตั้งแต่ปี 2020 ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็ดีใจมากๆได้เรียนได้ทุนเรียน แต่พอได้เข้าไปเรียนแล้วการปรับตัวเราปรับตัวไม่ได้ เราทำไม่ได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้ ก็กลับมาร้องไห้เกือบทุกวันกับพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงก็อธิษฐานเผื่อค่ะ แล้วก็หนุนใจให้รับใช้ทุกวันอาทิตย์มารับใช้พระเจ้าโดยการเป็นพี่เลี้ยงในชั้นเรียนแห่งชีวิต แล้วก็มาเป็นสตาฟด้วย การที่เรามารับใช้ก็ทำให้เราได้รับกำลังจากชั้นเรียนด้วย แล้วก็ได้รับกำลังจากการดูแลคน มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราสอบ qualify ของปริญญาเอก แล้วเราสอบไม่ผ่าน เพราะว่า1คือเราเตรียมตัวไม่พร้อม 2คือเราเครียดมากเกินไป มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก เพราะว่าถ้าเราสอบไม่ผ่าน qualify ของปริญญาเอก คือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำวิจัย แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะจบได้ ก็เป็นช่วงเวลาที่หนักมากๆ แต่ว่าโทรศัพท์หาพี่เลี้ยงก็ได้พูดคุย แล้วก็ได้อธิษฐานเผื่อกัน แล้วก็พี่เลี้ยงก็หนุนใจว่าให้เรายังคงรับใช้พระเจ้า ช่วงเวลานั้นก็อธิษฐานหนักมาก แล้วขอพระเจ้าหนักมาก แล้วก็รับใช้ในการอธิษฐานเช้า 21 วันกับอาจารย์อนุภาพด้วยค่ะ การอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น การสอบครั้งที่2อ่ะ การอวยพรของพระเจ้าก็ทำให้เราผ่านไปได้ การเรียนปริญญาเอกสำหรับมุมมองของเรามันยากมากๆ เราเป็นคนที่ต้องทุ่มเวลาในการอ่านหนังสือ ต้องทุ่มเวลาในการค้นคว้าหาสิ่งที่เราอยากจะรู้โดยการอ่าน paper หรือว่างานวิจัยต่างประเทศ แต่ขอบคุณพระเจ้า เมื่อเรารับใช้พระเจ้า บางอย่างพระเจ้าเติมเต็มในข้อจำกัดของเรา ไม่ว่าเราอ่านไม่เข้าใจ พระเจ้าจะนำให้เราอ่านเข้าใจ Paper ไหนควรจะอ่าน paper ไหนไม่ควรอ่านก็จะมีช่วงเวลาแบบนั้นหรือแม้แต่กระทั่งหัวข้อวิจัยที่เราหาหัวข้อวิจัยไม่ได้แต่พระเจ้าก็อวยพรให้มีหัวข้อวิจัยผ่านอาจารย์หมอซึ่งเราก็ไม่รู้จักและอาจารย์หมอก็มาคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาของเราก็ให้หัวข้อวิจัยที่แบบดีมากๆแล้วก็ทำให้เราได้รับการชื่นชมยินดีมากๆกับการทำวิจัยครั้งนี้ค่ะเมื่อเราตัดสินใจในวันที่เราต้องทำงานบางอย่างมันมี deadline แต่เราตัดสินใจที่จะมารับใช้พระเจ้าแล้วกลับไปทำงานซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะแบบท้าทายตัวเองมากๆแต่เมื่อเราเลือกที่จะรับใช้พระเจ้าแล้วก็พึ่งพาพระเจ้าวันที่เรามารับใช้แล้วเรากลับไปทำงานของเราพระเจ้าจะอวยพรแล้วทำให้มากกว่าที่เราทำได้มันว้าวมากกว่ามากๆจบเอกแล้วดีใจมากๆเพราะว่าเราจะได้ทำงานรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่พระพรในการเรียนปริญญาเอกอย่างแรกเลยคือเรื่องของ connection ที่แบบเสริมสร้างเราให้เติบโตยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นคุณหมอที่มาเป็นที่ปรึกษาร่วมคุณหมอจะคอยถามเสมอว่าตู่มีอะไรให้หมอช่วยไหมแล้วก็จะคอยสนับสนุนเราแล้วก็เรื่อง connection กับเพื่อนๆในกลุ่มปริญญาเอกด้วยกันแล้วก็ปริญญาโทด้วยกันค่ะแล้วก็พระพรอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวข้อวิจัยเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมีคนสนใจหัวข้อนี้มากๆจนทำให้เราสามารถตีพิมพ์ในวารสารที่มีคุณภาพระดับ tier one เป็นคุณภาพที่อยู่ในอันดับ 10% แรกของวารสารนั้นๆเรารู้สึกภูมิใจมากๆเพราะพระเจ้าได้รับเกียรตินั้นงานวิจัยที่เราทำผลลัพธ์ที่เราทำสามารถช่วยคุณหมอในการตัดสินใจที่จะรักษาคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังที่กำลังฟอกไตอยู่ว่าเขาควรจะทรีตยาแบบไหนโดยที่เขาไม่ต้องเจาะชิ้นเนื้อมาตรวจแล้วก็พระพรอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากเราจบแล้วคุณหมอแล้วก็ที่ปรึกษาของเราก็ชวนเราทำงานวิจัยต่อค่ะซึ่งเป็น connection ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยสำหรับตู่นะคะถ้าพูดถึงปริญญาเอกส่วนใหญ่อะภาวะซึมเศร้าจะมาเพราะว่าเป็นคนที่จริงจังมากๆจริงจังจนแบบไม่เอาอะไรเลยข้าวก็ไม่กินสังคมก็ไม่เอาแต่ไม่คิดเลยว่าเมื่อเรามาเรียนปริญญาเอกแล้วมีพระเจ้าทุกอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดข้อจำกัดที่เราเจอความท้อแท้ที่เราเจอพระเจ้าเปลี่ยนทุกความท้อแท้ความหมดกำลังใจความหมดหวังทางตันหรือแม้แต่ข้อจำกัดต่างๆเป็นความไว้วางใจแล้วก็เห็นพระพรตู่ก็ขอบคุณพี่เลี้ยงนะคะพี่แหม่มพรชนันที่รับโทรศัพท์ตลอดไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายดึกหนุนใจตลอดแล้วก็อธิษฐานเผื่อรวมถึงเปิดบ้านให้เราไปนอนในวันที่เราแบบท้อแท้มากๆแล้วก็พี่น้องใน W11 ค่ะที่คอยหนุนใจเราอธิษฐานเผื่อเราแล้วก็ขอบคุณอาจารย์อนุภาพอาจารย์วีนาที่อธิษฐานเผื่อเราเสมอรวมถึงเทศนาถ้อยคำในแต่ละสัปดาห์ที่ทำให้เราได้ปลดล็อกในสิ่งที่เราเจอขอบคุณทีมนมัสการค่ะทุกครั้งที่เราแบกภาระหนักมาจากงานของเราทุกครั้งที่เรานมัสการพระเจ้าเราจะถูกได้รับการปลดปล่อยจากบทเพลงจากคำร้องจากการนมัสการของทีมนมัสการนะคะขอบคุณทีมรับใช้และ G12 ทุกท่านซึ่ง G12 ทุกท่านที่ตู่ร่วมรับใช้ คอยอธิษฐานเผื่อและหนุนใจอยู่เสมอ เป็นแบบอย่างที่ดีทำให้ตู่สามารถผ่านทุกช่วงเวลามาได้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย